ฟ้าจะหักแล้วอย่าลืมลงหอยหนูยังคงกำใจแฟนบ่มีสิ้น เฮ้เฮ้ ยาว สุดยอดป่ะพี่น้อง เสียงปรบมือให้อุ๋งอิ๋งแดนน้ำเด้อค่ะเด้อ โอ้ย มันเป็นมือปล่อยผีอยู่บ่อย่าเป้าไป ขอขอบคุณค่ะแบบพีไมพัชรีเบิ้ง อาจารย์
เดี๋ยวเดี๋ยวจะค่อยขอบคุณจะค่อยขอบคุณพี่ขอบคุณตรงนี้ก่อนพี่
อ๋อ เดี๋ยว ไม่อยากอีกวันนี้ อ๋อ โอ้ ขอบคุณค่ะ มันก็ได้เงี้ยน อีหยังละบัดนี้โอ้ย นั่นเนี่ย ท่านจะขอบคุณมันอยู่
โอ้ทั้งทั้งคุณทั้งคุณทั้งคุณแจกกันเออ
อ๋อ อาจารย์อาจารย์ไปเลยค่ะหนึ่งสองสามขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ เอฟ ซี อีลาน้อยนะครับ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ ขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องผู้ชายเข้าครัวพากินพาเที่ยวนะครับ เอฟ ซี อีลาน้อยนะครับ เกิดอีหยังขึ้นนะครับกับทีมนะครับ อุ๋งอิ๋งแดนนะครับ เริ่มเป็นกระแสขึ้นมานะครับ อ่าแอดมินได้ทำคลิปไปแล้วหนึ่งคลิปนะครับ อ่าสำหรับ ทีมอุ๋งอิ๋งแดนนะครับเริ่มเป็นกระแสขึ้นมานะครับ สองสาม มือนะครับ ยิ่งนับวันยิ่งได้ มีกระแสมากขึ้นนะครับพี่น้องนะครับ สังเกตมือมือก่อนนะครับ มือแรกที่เพิ่นได้รับมาลัยนะครับ คนละเจ็ดร้อยคะแนนว่าซั่นนะครับมือแรกนะครับ มือนี้นะครับ มาลัยก็เพิ่มขึ้นรู้สึกว่ามาลัยยาวขึ้นอีกนะครับยาวขึ้นอีกเท่าตัวนะครับพี่น้องนะครับ สำหรับ ทีมอุ๋งอิ๋งแดนนะครับ อันนี้ แอดมินนะครับ สิพาไปเบิ่งคลิปนะครับ ที่น้องนะครับน้องเบียร์นะครับ เพิ่นได้ไปสัมภาษณ์นะครับ คนที่ริเริ่มนะครับ คนแรกนะครับที่ ริเริ่มในการ ฟอร์มทีมนะครับอุ๋งอิ๋งแดนนะครับขึ้นมานะครับ ไปสัมภาษณ์น้อง อ่าน้องแบงค์นะครับ อ่าแอดมินลืมไปนะครับ อ่าทีมอุ๋งอิ๋งแดนนะครับมีทั้งหมด สมาชิกหกคนนะครับพี่น้องนะครับ อ่าประกอบด้วยนะครับ น้องแบงค์นะครับ น้องซอน้องกดนะครับน้องโคก น้องต่อน้อยนะครับและก็น้องเหมียวนะครับ หกสมาชิกหกคนนะครับ คนที่เป็นคนริเริ่มนะครับคือน้องแบงค์นะครับ อ่า เดี๋ยว อ่า จังสิพาพี่น้องไปเบิ่งนะอ่า สัมภาษณ์ของน้องแบงค์นะครับ ส่วนเรื่องนะครับของบอสโจนะครับ อ่าเพิ่นรู้แล้วนะครับบอสโจนะครับรู้แล้วนะครับเพิ่นก็บ่ว่าหยังนะครับ สำหรับบอสโจนะครับ อ่าสิเพิ่นอาจสิ ได้เบิ่งแต่ทางโซเชียลนะครับได้เบิ่งทาง YouTube แต่ว่า อ่าตอนแสดงสดนะครับ อ่าเพิ่นเล่นเต้นสดนะครับ บอสโจพออยู่พอดีนะครับบอสโจเดินทางไปกทมนะครับ อ่าสำหรับนี่เรื่องนี้นะครับเรื่อง ทีมอุ๋งอิ๋งแดนนะครับ อ่าบอสโจเพิ่นก็ยัง เพิ่นก็เบิ่งแล้วนะครับเพิ่นก็ชื่นชมอยู่นะครับแต่ แต่ยังบ่ได้พูดหยังไปมากกว่านี้นะครับส่วนพยุทธนะครับ พยุทธบอกอ่าดีนะครับ เป็นการ มีความคิดสร้างสรรค์นะครับ เพราะว่า ทีมอุ๋งอิ๋งแดนเนี่ยเป็น เป็นการโชว์นะครับช่วงท้ายๆของเพลงนะครับที่มันว่างอยู่นะครับ อ่า เป็นการโชว์นอกสคริปต์พร้อมนะครับ อันนี้ก็ ถ้าเบิ่งบอสโจเพิ่นสิมีหยังมาเสริมนะครับพี่น้องนะครับสำหรับทีมอุ๋งอิ๋งแดนนะครับ สำหรับความเห็นแอดมินนะครับแอดมินถือว่า เป็นความคิดสร้างสรรค์นะครับถือว่าดีแล้วนะครับ อยากให้ อยากให้มีทีมอุ๋งอิ๋งแดนนี่ต่อไปนะครับอาจจะเสริม เป็นช่วงเพลงใดเพลงหนึ่งเพิ่มอีกก็ได้นะครับพี่น้องนะครับ เดี๋ยวพี่น้องไปเบิ่งคำสัมภาษณ์ของนะครับ น้องเบียร์นะ สัมภาษณ์ น้องแบงค์นะครับ เกี่ยวกับเรื่อง ที่ไปที่มาของทีม อุ๋งอิ๋งแดนเซอร์อุ๋งอิ๋งแดนนะครับพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งครับ
นี่ไงเราเจอแล้วแดนเซอร์คนหนึ่งเป็นยังไงรู้สึกรู้สึกยังไงที่เป็นแดนเซอร์น้อง
เตรียมตัวเลยคุย ตื่นเต้นมากแล้วก็แบบว่าขอบคุณทุกพลังทุกบ้านฮักเลยที่แบบว่าที่ให้
แมนบอลวันนี้ปังไหมวันนี้ปังไหม
วันนี้ฟังที่ให้กำลังใจที่เห็น
ว้า จริงเหรอ เอ
ที่เห็นแบบว่าเห็นความสำคัญของเขาหลังจากที่ว่าเราจะทำกันจอยกันเล่นๆแต่พ่อพ่อแม่แม่บ้านฮักน้องแบบว่าเอ็นดูเขาขอบคุณหลายๆขอบคุณทุกช่องเลย
อ ที่แรกเป็นจังไดแน่ตอนที่ครั้งแรกที่เต้นน่ะรู้สึกว่ากลัวโดนด่าไหม มันก็ต้องยันถึงเลยเนาะ
ใช่เพราะว่าเพราะว่ามันไม่ได้มีในสคริปต์มันไม่ได้มีใครบอกให้ทำเราคิดขึ้นมาเองเราก็กลัวกลัวบอสว่ากลัวโดนด่ากลัวโดนด่า
แต่ว่าสุดท้ายแล้วผลตอบผลตอบรับดี
ผลตอบรับโอเคเราก็เลยต้องพัฒนาขึ้นไปยิ่งยิ่งขึ้นไปขอบคุณค่ะ
ปังมาก อุ๋งอิงแดนสวัสดีค่ะ เป็นยังไงบ้าง
เลิศ
รอดไหมวันนี้ เออ
เดี๋ยวพอก็หันใจบอก
วันนี้มีเล่นมีหัวมีอะไร
วันนี้มีอ่า
นี่แหละภูผ้ามูเฮ็ดเนี่ย
วันนี้มีคะแนนจากเขาเอ่นคะแนนเนาะ คะแนนจากพลังเงียบนะครับเอฟ
พลังเงียบ
ซี พลังเงียบนะครับผม
เอ อ พลังเงียบ
รวบรวมมาแบบ ตั้งแต่เศร้าจนน่าจะตั้งแต่ไลฟ์สด
ฟังใช่ไหมฟัง
ฟังอยู่เพราะว่าเอามาเฉลี่ยกันกับ กับพ่อใดอยู่นะครับผม
อืม พอได้นอนพอได้แบบพาเรา
โมเมนต์พ่อใดหรอครับก็คือใดเลยแหละ
ได้เลย เออเออเออเอา
แมน นะครับผมนะครับเมื่อนี้กะ คือมัน
คิดยังไงที่แรกแบบพาเพื่อนไปเต้นเนี่ย คิดได้จังไดสันเดย์
มันเหลือ
มันเหลือเอาเกิร์แมนอยู่ช่วงดนตรีมันเหลือ
มันเหลือ ดนตรีมันเหลือ
ปกติหนูเห็นอยู่พี่แบงค์จะชอบเต้นหน้าลำโพง
เราวิ่งลงเฉยๆแมนบัดนี้เต้นหนาลำโพง ไอ้พี่เหมียวก็เลยว่า ถ้าเต้นให้มันจบบอ
เออเนาะ
ก็คือเต้นหน้าลำโพงนั่นแหละ
ก็คือนัดกันเต้นเลยเนาะ
ใช่แบงก์กับซอยก็เลยบอกว่างั้นก็ออกมาจอยข้างหน้าเลย ให้น้องมีเรื่องแซว
เออแมนอยู่
พูดเรียบร้อยแล้วนี่
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังมันไทยเป็นหัว
เหตุผลน่ะคือว่าอยากให้นางน่ะมีเรื่องแซวเพราะว่านางก็เว้าซุมือมันบ่ผู้เดียว
แมน
แล้วคือพอยุทธแล้วกะเพื่อเราสิได้ออกไป
บางเทื่อเรากับบ่บ่ทันได้ขึ้นก็มีบางเทื่อเราติดธุระค่าคุยกับ
แมนแล้ว แมน โอ้แห่งใจบ่ทันประเด็น <coughs> อยากอยากให้น้องน่ะมีเรื่องแซวความจริงน่ะก็เลยว่าถ้าถ้าก็ออกไปเลยคำนองโลด
เออ เออ
ปานนี้เบียร์มื้อนั้นน่ะมันมันเป็นมื้อก่อนประชุม วันที่พวกฉันทำวันแรกน่ะเป็นวันก่อนที่จะประชุม
เออ ใช่ไหม
แมนวันนี้เฮ็ดแล้วแล้วพากันเครียด
เออ เปิดประชุมพากันเขียนมันบ่
นั่งก้มหน้าเลยว่าแบบคนที่เว้าเรื่อง
ยันยันเพิ่นว่าบ่
แมนเพราะว่ามันนอกสคริปต์เด้
แม่นแม่น
มันเป็นคอนเสิร์ตมันไม่ใช่ลำเรื่องถ้าลำเรื่องมันยังได้อยู่นะ
เออเออเออ
แม่นบ่ล่ะ
แม่น
อันนี้เป็นนอกสคริปต์บัดนี้ พากันลุ้นว่าคนสิเว้าหาบองสิแต่ดีที่พ่อยุทธน่ะพ่อยุทธเชียร์
เออแม่นอยู่มันม่วนเด้
แมนพ่อยุทธแล้วเชียร์ว่าเออเฮ็ดน่ะมันก็ดีเพราะมันบ่ได้เกินงาม
แม่น
เพิ่นว่ามันบ่ได้เกินงามแต่ก็มันบ่ได้น่าเกลียดก็คือดีดีตรงนั้นเลย ก็เลย มาเนี่ยก็บ่เห็นพ่อโจว่าจังไดก็ลองเฮ็ดมาเรื่อยๆเฮ็ดมาเรื่อยๆเพิ่นก็บ่ได้ว่า
แม่น
ก็ก็บ่ได้ถามบ่นำเด้
แม่น
พอเพิ่นบ่มาไง
แต่ว่า เอฟ ซี ก็ชอบไงเอฟ
ใช่แต่จริง
ซี ชอบ
ๆ แล้วอ่ะ คือถ้าพ่อมาเห็นน่ะ
มันประจวบเหมาะกับที่บอสยังไม่อยู่ด้วย บอสไปธุระธุระด้วย
ใช่ พ่อบ่อยู่ แต่จริง ๆ แล้วถ้าพ่ออยู่อ่ะให้เราเห็นจังให้เราเว้า เออถ้าภาษาว่าเราว่าบ่โอเคกับบ่ต้องบ่เฮ็ด
แต่หนูว่าแกน่าจะโอเคแหละเพราะว่าผลตอบรับมันดีมากเลย
ใช่ แต่แกก็แต่แกก็ชมมาอยู่นะ ก็ได้อยู่แต่ว่าให้แกมาเห็นเองก่อนเพราะว่า
ถือว่าเป็นการสร้างสีสันหน้าเวทีอย่างหนึ่ง
แมนแมนก็นั่นแหละ ขอบคุณเอฟ
เออเออ
ซี บ้านฮักน้องอุ๋งอิงเทพขอบคุณ เอฟ ซี พลังเงียบ ขอบคุณช่องน้องเบียร์
เออ
ช่องพ่อการชัย
ค่ะ
ช่องกดลังสีมันช่องแบงค์ร้อยลำเบอร์ Official แล้วก็ช่องทุกๆคนเลยนะครับ ผมที่ฝากมาไล่มาให้พวกเราทีมอุ๋งอิงแดนนะครับ ผมแล้วก็ขอบคุณหลายๆที่แบบว่าคอมเมนต์ให้กำลังใจตลอด ตั้งแต่มีกิจกรรมนี้ขึ้นมาน่ะ ได้กำลังใจเยอะมากเลยเบียร์
คนรู้จักเยอะมากด้วย
ใช่แมนแมนอีหลี จากที่แบบว่าอย่างอย่างพี่น่ะ พี่ก็เป็นเซตศิลปินอยู่แล้วใช่ไหมเราก็ได้ได้บางวันอยู่แล้วมาอะไรแต่คนอื่นๆน่ะเขาไม่ได้ได้เหมือนเรา
เขาไม่ได้ใช่
แมนเขาดีใจมากเลยนะ จริงๆเขาดีใจมากๆเลยแบบว่า
มันอาจจะบางทีมันอาจจะ จะไม่เยอะสำหรับหมอลำแต่ว่ามันเยอะสำหรับแดนเซอร์
แมน เยอะสำหรับเขา มันกินกินเขาหลายๆมือเลยเด้
แมนเบิ่งกันสิออกมามึงเถอะ
แมนครับ ใช่ แล้วคราวเนี้ย ความกดดันคืออะไรรู้ไหม แต่ละมือสิเฮ็ดหยังบัดนี้เพิ่นพอเพิ่น
เออ
support มาหลายๆแล้วมันก็คือแบบว่าต้องมาคิดว่าจะเฮ็ดหยังให้มันใหม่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 ไปเรื่อยๆเธอสองร้อยงาน
เออ เออเออไม่จำเจ
พวกฉันต้องคิดสองร้อยงาน
เออ
ดูออกบ่
<laughs> ก็คือจับจูดเอาหน้าสถานหน้าสถานหน้างาน
แมน แมนขอบคุณมากๆนะครับ
เออ
เดี๋ยวพี่ไปเปลี่ยน
อ่ะโอเคทุกคนเดี๋ยวให้พี่แบงค์แต่งชุด
ชุดคือร้องเพลงก่อน ขอบคุณนะ